เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ถ้านักวิทยาศาสตร์ทำการทดลองจับเวลาการปล่อยวัตถุเหมือนกันที่ความสูงต่างๆกัน เพื่อสังเกตค่าแรงโน้มถ่วงนะคะนี่ concept ก็คือค่าแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ A B C D คาดว่าได้ผลดังตาราง เวลาเห็นตารางนะคะ เด็กๆให้ดูตารางให้ครบว่ามีหัวข้ออะไรบ้าง มีดาวเคราะห์ มีมวลเป็นกิโลกรัม มีความสูงเป็นเมตร แล้วก็มีระยะเวลาที่ตกถึงพื้นคือวินาที แล้วก็ไปอ่านคำถามค่ะ จากข้อมูลข้างต้นให้เรียงลำดับแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ทั้งสี่ดวงจากน้อยไปมาก ตั้งสติดีๆนะคะ เด็กๆต้องเอาจากน้อยไปหามาก วิธีการง่ายสุดสำหรับข้อนี้นะคะ หนูแค่นึกถึงแรงโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วงก็คือค่า G เท่ากับ เก้าจุดแปด แต่ประเด็นอยู่ที่หน่วยค่ะ เก้าจุดแปด ก็คือเมตร ต่อ วินาทียกกำลังสอง หรือที่เด็กๆจะคุ้นมากกว่าก็คือ m ลายมือครูไม่สวยเท่าไหร่นะ m per s square เมตรต่อวินาทีกำลังสอง วิธีการนะคะครูจะสอนเด็กๆไปเลยว่าหน่วย จะบอกสูตรนั่นเองค่ะ บอกสูตรในการคำนวณ ดังนั้นพอบอกสูตรบอกสูตรในการคำนวณคำว่าต่อคือเครื่องหมายหาร ดังนั้นหนูเอาระยะทางหารด้วยวินาทียกกำลังสอง เด็กๆก็จะได้อะไรนั่นเอง ค่าแรงโน้มถ่วง ดังนั้นมาลองวิเคราะห์ในแต่ละดาวเลยค่ะ โอเค นี่คือเมตรนั่นเองลูกเห็นไหมเมตร วินาทีแต่ลูกเอามาทำอะไรคะ ยกกำลังสอง ดังนั้นค่า G สำหรับ A ค่า จี เอ ก็คือห้าหารด้วยสามยกกำลังสอง ก็จะเป็นห้าส่วนเก้า หาแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่าแรงโน้มถ่วงของ B boy ก็จะเป็นครูขอยกกำลังสองในใจไปเลยเนาะสิบสอง ยกกำลังสองก็คือหนึ่งคูณหนึ่ง ต่อไปค่า G ของดาว C ค่ะ ก็คือสิบ หารด้วยหนึ่งคูณหนึ่ง แล้วก็ค่า G ของ D dog ค่ะ ก็จะเท่ากับยี่สิบหารด้วยหนึ่งคูณหนึ่ง นี่แล้วเด็กๆก็แค่หาคำตอบนะคะ วิธีการเวลาเราสอบเราไม่ต้องหาข้อมูลละเอียด ดังนั้นห้าหารด้วยเก้ามันต้องได้ศูนย์จุดกว่ากว่า เก้า อ่ะลองหารในใจนะคะ เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ ก็ประมาณเก้า ห้านะคะ กว่ากว่าไปเรื่อยๆ ดังนั้นได้แค่ ศูนย์จุดห้า ต่อไปข้อนี้ค่ะได้สิบสอง ของ C cat ได้หนึ่ง ไปโทษทีค่ะได้สิบ แล้วก็ของ D dog หนูจะได้ยี่สิบ อ่า ดังนั้นมาเรียงลำดับแล้วค่ะ เราจะเรียงจากน้อยสุด น้อยสุดเนี่ยต้อง A ต่อไปอันดับสอง คือ C เพราะว่าแค่สิบ อันดับสามก็คือ B และอันดับสี่ก็คือ D dog นะคะ ดังนั้นเราก็จะเรียงว่าอะไรคะ A แล้วก็ C แล้วก็ B แล้วก็ D แล้วก็ไปดูว่าตรงกับข้อไหนนะคะ A C B D โอเค ตอบข้อนี้ค่ะ อืม ดังนั้นครูขอเคลียร์นะคะ เราไปต่อหน้าต่อไปค่ะ โอเค ข้อนี้ค่ะ ต่อไปข้อสอง โอเค ข้อสองนะคะ เขาบอกว่าน้องนัทยืนห่าง อ่า ยืนอยู่ระหว่างตู้เสื้อผ้า แล้วก็กระจกเงาระนาบนะคะ ดังรูปที่หนึ่งก่อน จากนั้นค่อยๆเลื่อนกระจกเงาระนาบเข้าหาน้องนัทเป็นระยะทางสามเมตร ได้รูปที่สอง เขาก็เลยถามว่าน้องนัทจะเห็นภาพของตู้เสื้อผ้าห่างจากตำแหน่งที่ยืนกี่เมตร คอนเซปต์เรื่องนี้อยู่ตรงที่ว่ากระจกเงาราบนะคะ ระยะภาพจะเท่ากับระยะวัตถุ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเด็กๆเนี่ยไปยืนอยู่หน้ากระจก ถ้าเราห่างจากกระจกสองเมตร เราก็จะเห็นตัวเองอ่ะอยู่ในกระจกว่าภาพในกระจกอยู่ห่างจากกระจกอ่ะสองเมตรเหมือนกัน คอนเซปต์ตรงนั้นนะคะ ดังนั้นเรามาดูภาพตรงมามาดูคอนเซปต์ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ห้าเมตรก่อน แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาเลื่อนกระจกเงาเข้าหาน้องนัทเป็นระยะทางสามเมตร หมายความว่าตอนนี้มันห่างห้า แล้วเขาเคลื่อนเข้ามา สามเมตร ดังนั้นแสดงว่ากระจกจะต้องมาอยู่ห่างจากน้องนัทแค่สองเมตรนั่นเอง เพราะว่าเอาห้าไปลบสามเด็กๆจะได้สอง นั้นครูมาเติมทางรูปที่สองแล้วนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็คือสองเมตร เพราะว่าเราคำนวณเอาไว้แล้ว ดังนั้นไปดูภาพกันดีกว่า นี่ น้องนัทเขาก็จะเห็นตัวเองอยู่ตรงนี้ <laughs> เขาวาดอย่างนี้นะ อ่า น้องนัทเห็นตัวเองอย่างนี้ แล้วก็กระจกก็จะอยู่ห่างออกไป ไม่ใช่กระจกพูดผิดค่ะตู้ อ่า ตู้เสื้อผ้า ก็จะระยะตามนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะต้องสีชมพูคือสองเมตร แล้วก็ระยะจากน้องนัทไปถึงตู้คือระยะเดิมก็คือสองเมตร ดังนั้นแต่ต้องระวังดีๆ โจทย์อยากรู้ว่าน้องนัทจะเห็นภาพตู้เสื้อผ้าห่างจากตำแหน่งที่ยืนค่ะ ที่ยืนแสดงว่าต้องสตาร์ทจากจุดตรงนี้ ถึงตรงนี้ ดังนั้นระยะจากตรงนี้ก็คือสองเมตร สองเมตร และสองเมตร ดังนั้นก็คือสองบวกสองบวกสอง ดังนั้นเท่ากับหกเมตรค่ะ ข้อนี้ก็เลยตอบหกเมตรนะคะเด็กๆ ดังนั้นคอนเซ็ปต์ของเรื่องนี้ก็คือว่าถ้าเป็นกระจกเงาราบ หรือว่ากระจกเงาระนาบนะคะ ระยะภาพจะต้องเท่ากับระยะวัตถุ ไปข้อที่สามเนาะ อันนี้ โอเค ถ้าใครเล่นเล่นเครื่องดนตรีก็ จะเข้าใจภาพรวมของเรื่องนี้เลยค่ะ ไม่ยาก แต่ถ้าใครยังไม่ค่อยได้เล่นเครื่องดนตรีอะไรก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆไปด้วยกัน อ่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะ เอ่อ โจทย์เขาบอกว่า เสียงจากกีตาร์ไฟฟ้านะคะ เกิดจากการสั่นของแม่เหล็กเล็กๆ บนสายกีตาร์ใกล้กับขดลวดนำที่พันรอบแม่เหล็ก เขาเรียกว่าบริเวณ pick up ไอ้ pick up นะคะทำให้สนามแม่เหล็กผ่านขดลวดเหนี่ยวนำเปลี่ยนไปเกิดกระแสไฟฟ้าผ่านขดลวด ดังรูป จากนั้นวงจรไฟฟ้าอ่าวงจากนั้นวงจรในกีตาร์จึงแปลงพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานเสียง โอเคคำถามเขาถามว่าเด็กชาย เอ็ม ดีดสายกีตาร์ แล้วเลื่อนนิ้วจากจุด A นี่คือสตาร์ทตรงนี้ แล้วเลื่อนไปยังจุด B ค่ะ นี่มาตรงนี้ เหตุการณ์นี้เทียบได้กับเปลี่ยนแปลงใดในไดนาโม ไดนาโมก็คือเป็นคล้ายๆตัวที่อะไรคะ ผลิตกระสร้างตัวสร้างกระแสไฟฟ้านั่นเอง อ่ะนะคะ ถ้าเด็กๆเคยเล่นกีตาร์ ถ้าเราขยับจากจุด A ไปตรงจุด B เสียงจะแหลมขึ้น นะคะ เสียงจะแหลมขึ้น พอเสียงแหลมขึ้นเนี่ย มันหมายความว่ายังไง เสียงแหลมคือความถี่สูงนั่นเอง นี่แหละคือ concept นะลูก การที่ความถี่สูงลูกไปดูตัวเลือกได้เลยค่ะ ลูกจะตอบได้ข้อเดียวก็คือ เปรียบเทียบได้กับการหมุนขดลวดให้เร็วขึ้นนั่นเอง ดังนั้นจริงๆไม่ยากนะคะ แต่ว่าเราต้องแม่นหลักการ ข้อต่อไปนะคะ โอ้โห ข้อสี่ ข้อสี่ เฉลยยาว เดี๋ยวครูขอข้ามไปก่อนละกันเนาะ โอเค ข้อห้า ข้อห้ามาดูตรงนี้นะคะ ข้อห้าเขาบอกว่า นักเรียนทำการทดลองชั่งวัตถุชนิดเดียวกันนะคะ ด้วยตาชั่งสปริง อันเดียวกันด้วยนะคะ ได้ผลการทดลองดังรูป นี่คือการชั่งในอากาศ แล้วเขาดึงสปริงลงมา ดังนั้นวัตถุตรงนี้ แล้วเด็กๆไปนับขีดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ขีด เราก็สมมุติไปเลยค่ะว่าคือ สี่สิบ นิวตัน ต่อไปพอรูปที่สอง เราใส่เข้าไปน้ำในน้ำแล้ว เด็กๆก็รู้น้ำจะมีแรงพยุง หรือว่าจะเรียกว่าแรงลอยตัวแรงลอยตัวก็ได้นะคะพอแรงลอยตัวเนี่ยมันจะไปพยุงแรงพยุงจะมีทิศทางต้านขึ้นไปค่ะ แบบนี้ต้านขึ้นไปดังนั้นเราไปลองอ่านค่าค่ะหนึ่งขีดสองขีดแสดงว่า แรงลับจากการจากการที่มีแรงพยุงจะเหลือแค่ยี่สิบนิวตันดังนั้นเด็กๆจะหาแรงพยุงได้แล้วค่ะดังนั้นสี่สิบของเดิม วัตถุเดิมสี่สิบนิวตัน ลบ ลบเท่าไหร่ถึงได้ยี่สิบเราก็จะเก็ตเลยค่ะ ดังนั้นแรงพยุงก็คือยี่สิบนั่นเอง เคลียร์นะต่อไปไปรูปที่สามค่ะเขาก็บอกว่าอันนี้เป็นถ้วยที่ไม่มีไม่มีน้ำนะคะแต่ว่ามีแผ่นพลาสติก พอแผ่นพลาสติกเราก็ไปนับอีกว่าเราอ่านได้กี่นิวตันหนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าวมันมากขึ้นเราอ่านได้ห้าสิบนิวตันดังนั้นครูเดาเลยค่ะว่าตรงนี้น่าจะเป็นแม่เหล็กนั่นเอง เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเขามีการดึงลงมามีแรงดึงลงมา ทำให้มีแรงเพิ่มมาอีกสิบนิวตัน ดังนั้นห้าสิบนิวตันคือแรงลับแรงลับที่เกิดจากอะไรนั่นเองสี่สิบนิวตัน แล้วก็ต้องบวกกับ เดี๋ยวผมใช้สีอื่น สี่สิบบวกอะไรได้ห้าสิบเอ่ยเด็กๆบวกสิบนั่นเองแสดงว่าตรงนี้นะคะมันมีแรงดึง ของแรงมีแรงดึงระหว่างแม่เหล็กกับแผ่นเหล็กนั่นเองเข้าไปอีกสิบนิวตันเลยทำให้ได้ห้าสิบนิวตัน นะคะก็คือจะมีแรงดึงลงมาแบบนี้สิบนิวตันแล้วก็ตัวน้ำหนักอีกสี่สิบนิวตันเราก็เลยได้ห้าสิบนิวตัน โอเคแต่นั้นให้เราจำตรงนี้ไว้ก่อนนะคะตอนนี้แรงพยุงเท่ากับยี่สิบ ต้านขึ้น ส่วนแรงอ่าแรงแรงดูดของแม่เหล็กสิบนิวตันแต่ว่ากดลง โอเค มาดูคำถาม เขาถามว่า ถ้าเติมน้ำลงในถังพลาสติกนะคะ นี่เขาเติมน้ำลงในถังพลาสติก ที่ก้นมีแผ่นโลหะ มีน้ำด้วยแล้วมีแผ่นโลหะด้วยแสดงว่าต้องมีแรงพยุง แล้วก็ต้องมีแรงดึงของแม่เหล็ก ตาชั่งสปริงจะอ่านได้เท่าไหร่ดังนั้นเราหาแรงลับได้เลยค่ะ ครูทบทวนก่อนนะเมื่อกี้ แรงพยุงเป็นไงคะ ขึ้นเท่ากับยี่สิบนิวตันเราทบทวนกันก่อนแล้วก็แรง ดึงของแม่เหล็ก มันจะเป็นดึงลงเท่ากับสิบนิวตัน โอเคตรงนี้ทบทวนดังนั้นการหาแรงลับ ก็คือน้ำหนักวัตถุก็คือสี่สิบนิวตันถูกไหมคะนี่ครูทำวาดรูปตรงนี้นะ น้ำหนักวัตถุสี่สิบนิวตัน แรงดึงของแม่เหล็กอีกสิบนิวตันแต่แรงพยุงอีกยี่สิบนิวตันหนูเอามาบวกลบตามทิศทางค่ะดังนั้นถ้าหัวลูกศรไปทางเดียวกันเอามาบวก ก็บวกสิบแต่พอยี่สิบตรงข้ามค่ะเอามาลบ ดังนั้นก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบ สามสิบ นิวตันนั่นเอง แล้วเด็กๆก็ไปดูรูปค่ะว่ารูปไหนที่ สามสิบ นิวตัน อันนี้หนึ่ง สอง สาม โอเค รูปนี้ค่ะ สามสิบ นิวตัน อันนี้เป็นเรื่องของการหาแรงรับนะคะ ลุยกันต่อ โอเค อันนี้ ข้อหก จริงๆนะคะ ข้อนี้เป็นเรื่องของคานนะคะ เป็นเรื่องของคาน แล้วก็มีการคำนวณหาโมเมนต์ ดังนั้นเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้มีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องโมเมนต์ ก็สามารถทำข้อสอบข้อนี้ได้ ในสไตล์การเรียนการสอนของครูโป่งนะคะ บางข้อเนี่ยครูก็จะให้เทคนิคในการที่เด็กๆจะใช้ประสบการณ์รอบตัวจากการศึกษาวิทยาศาสตร์นี่แหละค่ะ มาใช้ในการวิเคราะห์ข้อสอบ เพราะบางครั้งไม่ต้องใช้ความรู้ลึกซึ้งก็สามารถทำข้อสอบได้ มาลองดูด้วยกันค่ะเด็กๆ อ่ะ ข้อนี้เราจะวิเคราะห์แบบไม่ต้องใช้ความรู้ลึกซึ้งยังไงนะคะ อันแรกก่อน สังเกตว่าเขาบอกว่ากำหนดให้วัตถุ A B และก็ C มีปริมาตรเท่ากัน นะคะ เมื่อนำวัตถุไปวางแขวนณตำแหน่งตามภาพนะคะ จะได้ผลดังรูป ภาพนี้ถ้าเด็กๆนึกถึงเลยค่ะ มันก็คือเหมือนเราเล่นไม้กระดกในสนามเด็กเล่น ถูกไหมคะ แล้วเด็กๆจะเก็ตเลย เพราะว่าเด็กๆในประเทศไทยเกือบทุกคนอ่ะต้องได้เล่นไม้กระดก ดังนั้นหนูก็จะรู้ว่า ว่าน้ำหนักมันต้องมากหรือน้อยยังไง มาลองคิดไปด้วยกัน นี่ อันนี้ก็เหมือนลักษณะการทำโมบายหรือว่าตัวแขวนนะคะ เด็กๆลองดูนะ ฝั่งนี้จุดสังเกตแรกก่อน ร้อยเซนติเมตร ส่วนฝั่งนี้ ถ้าบวกดีๆ ห้าสิบ บวก ห้าสิบ ก็คือร้อย ดังนั้นซ้ายกับขวาความยาวของคานหรือว่าความยาวของแท่งแท่งตรงนี้ค่ะ เท่ากันคือทางซ้ายร้อยเซน ทางขวาก็ร้อยเซน แต่เขาอยู่ในสภาพสมดุล เพราะว่าตามภาพที่ให้มาคือสมดุล เราก็จะต้องใช้เซนได้เลยค่ะว่า A ต้องหนักที่สุด น้ำหนัก มากสุด เด็กๆเก็ตไหมคะ A ต้องน้ำหนักมากสุด แล้วก็ B กับ C ค่ะ สังเกตว่าระยะ ห้าสิบ เซนเท่ากัน B กับ C ควรจะมีน้ำหนักเท่ากันนั่นเอง เพราะว่าระยะมันลงตัวกันไปหมดนะคะ แล้วก็มาประกอบกับภาพทางขวา ภาพทางขวามันใช่เลย ก็คือเหมือนภาพซ้ายกับขวานี่คือเหตุการณ์เดียวกันนั่นเองค่ะ แต่ว่าเพียงแต่ใช้เป็นลักษณะไม้กระดกกับเป็นโมบายแขวน ดังนั้นคอนเซปต์เราแค่ไปตัดตัวเลือก พอเรารู้ว่า A อ่ะมันมีน้ำหนักมากสุดแน่ๆอยู่แล้ว แล้ว B กับ C ต้องเท่ากัน ตัวเลือกหนึ่งก็ตัดทิ้งไปเลยลูก เพราะว่าอะไรคะ มันอยู่ในระดับเดียวกันมันเป็นไปไม่ได้ ต่อไปข้อสองก็ตัดทิ้ง เพราะเราวิเคราะห์แล้วว่า B กับ C ต้องเท่ากัน ก็จะเหลือแค่สามกับสี่ สามกับสี่มันมันมันโอเคตรงที่ว่า B กับ C ต้องเท่ากัน แต่ต้องไม่เท่ากับ A แต่เราก็เพิ่งเก็ตอยู่ว่าน้ำ A ต้องน้ำหนักมากสุด ดังนั้นน้ำหนักมากสุดมันจะไปลอยอยู่ในขณะที่ตัวที่น้ำหนักน้อยจมมันไม่ make sense ดังนั้นตรงนี้ไม่เอา ดังนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อสาม เนี่ยแค่นี้ค่ะ โอเค คลิปนี้ครูจะทำถึงข้อสิบห้านะคะ อ่า ข้อนี้ต้องใช้จินตนาการเยอะๆ อ่า จินตนาการเยอะๆนิดนึง อ่า เขาบอกว่าวัตถุก้อนหนึ่งวางอยู่บนแผ่นกระดาษดังรูป แล้วเขาก็บอกว่าเมื่อดึงแผ่นกระดาษด้วยแรง F สังเกตว่ามันมีสามพื้นผิวแล้วนะคะ พื้นผิวแรกก็คือวัตถุ พื้นผิวที่สองคือกระดาษ พื้นผิวที่สามคือโต๊ะ หรือว่าพื้นผิวที่กระดาษวางอยู่ เห็นภาพก่อนนะ แล้วก็ดูดีๆว่าเขาโจทย์เขาถามตรงไหน เขาบอกว่าเมื่อดึงแผ่นกระดาษด้วยแรง F ให้เคลื่อนไปทางขวา โอเค ก็คือตามภาพตรงนี้ พบว่าก้อนวัตถุเคลื่อนที่ไปพร้อมกับกระดาษนะคะ ไปกับแผ่นกระดาษโดยไม่ถลาย ตัวนี้เป็นตัวบอก ข้อใดอธิบายแรงเสียดทานระหว่างก้อนวัตถุกับแผ่นกระดาษได้ถูกต้อง โอเค ถ้าข้อแบบนี้เด็กๆลองจินตนาการว่าเราลืมยืนอยู่บนผ้า แล้วก็มีคนดึงผ้า คือตัวเราคือเหมือนวัตถุ เรายืนอยู่บนผ้า แล้วก็มีคนดึงผ้าออกไป เราจะอยากจะหงายหลังถูกปะคะ เราจะเหมือนจะหงายหลังไปข้างหลัง ดังนั้นการที่เราจะหงายหลังไปข้างหลังหมายความว่าเพราะอะไร เพราะตัวเราหรือว่าตัววัตถุเนี่ยจะพยายามรักษาสภาพเดิมอยู่ ก็คือจะพยายามรักษาสภาพจุดนิ่งเอาไว้ ดังนั้นหนูต้องจินตนาการว่าถ้าเกิดว่าเขาดึงแรงกว่านี้เราจะหงายหลังไปข้างหลัง มันก็เปรียบเสมือนว่าวัตถุเนี้ยพยายามที่จะเป็นไงคะ ไปทางนี้ อ่า คือความความรู้สึกจะเหมือนวัตถุจะไปทางนี้ ดังนั้นแรงเสียดทางที่เกิดขึ้นมันเลยเสียดไปทางนี้ค่ะ ต้องตรงข้าม มันต้องตรงข้ามกัน ก็เลยจะอธิบายได้ตรงกับคำตอบที่ทางสสวทเฉลยไว้ก็คือแรงเสียดทานที่กระทำต่อวัตถุนะไปทางขวานะคะ สังเกตว่าครูจะอธิบายแบบเหมือนธรรมชาติทั่วไป ถ้าเรายืนอยู่บนผ้า แล้วมีคนลากผ้าไป เราจะหงายไปข้างหลัง การที่เราหงายเป็นข้างหลัง เพราะจริงๆแล้วเราพยายามรักษาสภาพการหยุดนิ่งของเราเอาไว้นะคะ นั่นแหละ ดังนั้นแรงเสียดทานมันเลยต้องต้านตรงข้ามกับทิศทางการเคลื่อนที่ของเรา โอเค ลุยกันต่อค่ะ ยังทันกันอยู่เนาะ อ่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้โอ้โห เราจะได้เรียนตอนอยู่มัธยมค่ะ ซึ่งคุณครูก็สอน ซึ่งครูโป่งก็สอนพี่ๆมัธยมอยู่นะคะ แต่วันนี้ก็อย่างที่ครูบอกค่ะ ครูจะเฉลยแบบเราเป็นเด็กป หก แต่เราเป็นเด็กป หก ที่ช่างสังเกต โอเค อ่ะ นักเรียนนะคะ ข้อแปดเขาบอกว่านักเรียนคนหนึ่งทดลองชั่งน้ำหนักในลิฟต์ดังรูป วิธีการข้อแบบนี้นะคะ เด็กๆแค่อ่านโจทย์แล้วทำความเข้าใจสิ่งที่เขาให้มา เราไม่ต้องมีความรู้ไปมากไปกว่านี้ เราก็สามารถทำข้อสอบได้เพราะโจทย์อธิบายชัด เพียงแต่เราต้องพยายามทำความเข้าใจ ดังนั้นเวลาลูกดูนะคะ ดูรูปก่อน รูปที่หนึ่งเนี่ย จุดสังเกตก่อน รูปที่หนึ่งลิฟต์อยู่นิ่ง แล้วลูกสังเกตหัวลูกศร โอเค หัวลูกศรมันมันตรงกับเหมือนแบบถ้าเป็นนาฬิกาคือเลขสาม โอเค ไปต่อ ต่อไปรูปที่สองลิฟต์เคลื่อนที่ขึ้น อ่า นี่ลิฟต์เคลื่อนที่ขึ้นละ ด้วยความเร็วเพิ่มขึ้น อ่า อ๋อ ความเร็วเพิ่มขึ้นคือจากวูบความเร็วมากขึ้น แล้วไปสังเกตหัวลูกศร โอ้ มันมากขึ้น ถูกไหมคะ น้ำหนักที่อ่านได้มากขึ้น เราก็ลองจินตนาการนึกสภาพค่ะ เวลาเราอยู่ในลิฟต์ เรานิ่งๆอยู่ แล้วก็ลิฟต์มันเริ่มเคลื่อนที่ เราก็จะรู้สึกเหมือนถูกกดลงนิดนึง ความรู้สึกเราเนาะ ให้เด็กนึกถึงความเป็นจริงเด็กน่าจะเคยขึ้นลิฟต์กันบ้างละ ความรู้สึกมันจะเหมือนแบบอุ้ยน้ำหนักเราต้องมากขึ้นอ่ะ มันเหมือนกดลง นั่นเลยเป็นอธิบายรูปที่สองนั่นเอง ต่อไปไปดูรูปที่สาม ลิฟต์เคลื่อนที่ลงละ อ่าเมื่อกี้ขึ้น อ่านี่ลง ด้วยความเร็วคงที่เราต้องสังเกตแล้ว เฮ้ย ตรงนี้คงที่ ตรงนี้เพิ่มขึ้น เฮ้ย ผลมันเหมือนกันไหมนะ อ้าว ถ้าความเร็วคงที่ ถ้าความเร็วคงที่น้ำหนักจะกลับไปเท่ากับปกติ นี่คือจุดสังเกตค่ะ ดังนั้นครูก็จะ short note ไว้ก่อนว่า ถ้าความเร็วเพิ่ม นะคะ น้ำหนักต้องไม่เท่าเดิม อ่า ครูเขียนอย่างนี้กัน น้ำหนักมันไม่เท่าเดิม แต่ถ้าความเร็วคงที่เป็นไงคะลูก อ่า ถ้าความเร็วที่น้ำหนักก็จะลายเบอร์ครูน่ากลัวเนาะ <laughs> น้ำหนักเท่าเดิม ประมาณนี้ อ่า ไปดูคำถามค่ะ โอเค เพราะเดี๋ยวครูจะลบบางส่วนออกนะคะ โอเค มาดูคำถามกัน เขาถามว่าถ้าลิฟต์นะคะ ถ้าลิฟต์เคลื่อนที่ลง อ่า ลงแล้วนะ ด้วยความเร็วเพิ่มขึ้นนั่น และลิฟต์ขึ้น ด้วยความเร็วคงที่ โอ้โห คอนเซ็ปต์มาละ น้ำหนักของนักเรียนที่ชั่งได้เป็นอย่างไร เราเพิ่งได้ข้อสังเกตว่า ถ้าความเร็วคงที่ เราไปอันของง่ายก่อน ความเร็วคงที่น้ำหนักมันควรจะเท่าเดิม ลูกก็ไปทำคงที่ก่อน คงที่คือเท่าเดิมมีแค่สอง choice คือ choice นี้กับ choice นี้ ดังนั้น choice หนึ่งตัดทิ้งไปเลยลูก choice สี่ตัดทิ้งไปเลย ดังนั้นเหลือแค่สองตัวเลือกที่เป็นไปได้ที่จะถูก โอเค แล้วต่อไปดูด้วยเคลื่อนที่ลงค่ะ เคลื่อนที่ลงด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้น มันจะเข้าคอนเซปต์แบบนี้ ความเร็วเพิ่มขึ้น เด็กๆลองจินตนาการ เมื่อกี้อันเนี้ยเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร็วเพิ่มขึ้น น้ำหนักมากขึ้น แต่ถ้าเราเคลื่อนที่ลงด้วยความเร็วที่มันเร็วขึ้นกว่าเดิมเนี่ย น้ำหนักมันควรจะลดลงค่ะ เพราะเราเพิ่งวิเคราะห์ไปว่าน้ำหนักมันจะไม่เท่าเดิม มันไม่เท่าของเดิม ดังนั้นก็ตอบข้อสาม คือน้ำหนักที่อ่านได้มันควรจะลดลง เด็กๆลองจินตนาการเราอยู่ชั้นบนบน แล้วเราเริ่มเคลื่อนที่ลงเราจะรู้สึกเหมือนแบบตัวลอยนิดๆไอ้ความรู้สึกตรงนั้นแหละคืออธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือน้ำหนักเราลดลงนั่นเองค่ะ เคลียร์ไหมเด็กๆ โอเค ข้อเก้านะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายแบบตัดตัวเลือกค่ะ สอนเป็นหลายๆเทคนิค โอเค เจ้าของร้านกาแฟนะคะ ออกแบบวงจรไฟฟ้า เพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าไปยังกาต้มน้ำสี่ใบที่เหมือนกันทุกประการ โอเค ดังรูปนะคะ สังเกตก่อน สามกับสี่ต่อแบบอนุกรม นะคะ หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองนะคะ ต่อแบบขนาน เป็นการต่อแบบขนานต่อไป เขาบอกว่าเมื่อเติมน้ำที่อุณหภูมิห้องนะคะ ลงในกาต้มน้ำทั้งสี่ใบที่มีปริมาตรน้ำเท่ากัน แล้วกดสวิตช์ลง ผ่านไปหนึ่งนาที น้ำในกาต้มน้ำทั้งสี่ใบก็ยังไม่เดือด เขาอยากรู้ว่าข้อใดถูกต้อง ข้อใดถูกต้องเราต้องมีเซนส์แรกก่อนว่าการต่อที่มันไม่เหมือนกัน อุณหภูมิหรือว่าปริมาณปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ผ่านเข้าไปในกาต้มน้ำที่ทำให้น้ำร้อนขึ้นมันต้องไม่เท่ากัน ดังนั้นลูกดูช้อยกอไก่ น้ำในกาต้มน้ำทุกใบมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเท่ากัน ตัดทิ้งเลย เพราะมัน มัน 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 มันไม่เป็นไปตามที่ควรจะเป็น เราวิเคราะห์แล้วว่า หนึ่งกับสอง แล้วก็สามกับสี่ หนึ่งกับสองอะเท่ากัน สามกับสี่เท่ากัน แต่หนึ่งกับสองบนกับล่างต้องไม่เท่ากันอะ ถูกไหมคะ ดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่ทุกใบจะเท่ากัน ต่อไป อันที่สอง ช้อยสองค่ะ กาต้มน้ำใบที่หนึ่งมีอุณหภูมิมากกว่ากาต้มน้ำใบที่สอง ถ้าต่อแบบขนานแบบนี้นะคะ การต่อแบบขนานใบที่หนึ่งต้องเท่ากับใบที่สองค่ะ ดังนั้นอันนี้ก็ผิดไปด้วยอีก ต่อไป น้ำในกาต้มน้ำใบที่หนึ่งมีอุณหภูมิเท่ากับใบที่สาม สังเกตว่าใบที่หนึ่งเป็นการต่อแบบขนาน ใบที่สามเป็นการต่อแบบอนุกรม เด็กๆไม่ต้องมีความรู้อะไรมาก แต่เราแค่มีเซนส์ว่าการต่อสองแบบ จริงๆอ่ะเราควรจะมีความรู้นะลูก ความรู้ที่มีแต่ถ้าสมมติเราลืม เราก็ต้องเก็ตว่าเฮ้ยการต่อแบบอนุกรมกับการต่อแบบขนาน มันมีการต่อคนละแบบกัน แต่ดังนั้นปริมาณความร้อนหรือว่ากระแสไฟฟ้าที่ผ่านมันไม่น่าจะเท่ากันเพราะมันคนละระบบคนละแบบ ดังนั้นข้อสามก็ผิด ดังนั้นหนึ่งกับสามอ่ะมันต้องไม่เท่า เพราะว่าหนึ่งมันต่อขนานแต่สามต่อแบบอนุกรม อย่างเงี้ยค่ะลูก ดังนั้นพอเราปิดไปสามตัวเลือกแล้วตอบข้อไหนได้เลย นี่ตอบข้อสี่ได้เลยค่ะ กาต้มน้ำใบที่สอง นะคะ ก็คือต่อแบบขนานก็จะมีอุณหภูมิน้อยกว่าในกาต้มน้ำแบบใบที่สี่ ดังนั้นสำหรับข้อนี้ครูสอนเทคนิค แบบการตัดตัวเลือกนะคะ อ๋ออันนี้โจทย์ค่อนข้างยาว เดี๋ยวเราค่อยๆดูแล้วจุดจุดสังเกตกันก่อนนะคะ อ่ะ ไปดูโจทย์ข้อสิบก่อนเขาบอกว่าขณะที่กองลูกเสือสำรองซ้อมเดินสวนสนามผ่านรอยต่อระหว่างพื้นคอนกรีตและพื้นโคลน เด็กๆก็ต้องจินตนาการพื้นคอนกรีตกับพื้นโคลนพื้นคอนกรีตเดินง่ายกว่า ง่ายกว่าเดี๋ยวนะ อ่า ส่วนพื้นโคลนจะเป็นไงคะมันจะเดินยากกว่าเราคิดตามความจริงตามที่เราเคยมีประสบการณ์ชีวิตมาพื้นคอนกรีตจะเดินง่ายแต่ว่าถ้าพื้นโคลนมันจะยุบตัวลงไปทำให้เราเดินได้ยากกว่าแล้วเราก็ไปดูภาพทำให้ความเร็วในการเดินในพื้นที่ พื้นโคลนช้าลง เออมันก็ชัดเลยส่งผลให้ขบวนเป็นดังรูป สังเกตว่าช่วงที่เดินบนคอนกรีต มันจะห่างๆแต่พอเดินบนพื้นโคลนก็จะเป็นไงคะ มันชิดๆนั่นเองมันชิดกันมากขึ้น โอเคไหมดังนั้นถ้าเดินง่าย เดินง่ายก็ห่างๆแต่ว่าถ้าเดินยากก็มันจะชิดๆกันหน่อย โอเคคราวนี้ไปต่อเด็กๆลองคิดตาม การเดินง่ายๆเราจะเดินได้เร็วกว่าการเดินยากๆถูกไหมคะ นี่แหละหนูใช้แค่หลัก concept แค่นี้ค่ะไปดูคำถามดีกว่า นี่เขาถามว่าในทำนองเดียวกันกับเนตรนารีนะคะปล่อยฝูงเป็ดยางในน้ำที่มีคลื่นเมื่อเวลาผ่านไปสังเกตระยะระหว่างเป็ดเปลี่ยนแปลงไปดังรูป ถูกมาที่ตัวเลือกเลยนะ โอเค ดังนั้นค่ะถ้าเด็กๆคือเผอิญว่าภาพมันอยู่ข้างบนไปละเขาอยากรู้ว่าข้อใดถูกต้อง สังเกตว่าช่วง A จะคล้ายๆกับคอนกรีตถูกไหมคะคือเป็ดมันอยู่ห่างๆ แต่ว่าถ้าช่วง B ก็เป็นไงคะคล้ายกับช่วงที่อยู่ตรงโคลน อ่าเป็ดมันก็จะเป็นไงคะชิดๆดังนั้นเมื่อกี้อย่างที่ครูบอก อันนี้เดินไปไงคะ เดินง่าย อันนี้เดินยากแล้วก็อย่างที่เราวิเคราะห์ค่ะการเดินง่ายจะเดินเร็วกว่า การเดินยากก็จะเดินช้ากว่า ใช้หลักแค่นี้แหละค่ะลูกอ่าดังนั้นเลือกข้อไหนดีคะไปดูช้อยหนึ่งค่ะความหนาแน่น ถ้าความหนาแน่น เรายังไม่ไม่ไม่รู้เรื่องความหนาแน่นดังนั้นเว้นไว้ก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่ว่าโจทย์นี้มันไม่ได้เกี่ยวกับความหนาแน่น ไปดูข้อสองคลื่นในบริเวณนี้ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ข้อสิบกันนะทำภาพแป๊บนึง โอเค ได้ไหมอ่ะ โอเค ข้อนี้นะคะ ก็ ดูข้อสอง ช้อยสองนะคะ บอกว่าคลื่นในบริเวณ A เคลื่อนที่ช้ากว่าในบริเวณ B ไม่น่าจะใช่ ต่อไป คลื่นในบริเวณ A เอ้ย ความหนาแน่นในบริเวณ A น้อยกว่า B อย่างที่ครูบอกไม่เกี่ยวกับความหนาแน่น ไปดูช้อยสี่เลยค่ะ คลื่นในบริเวณ A จะเคลื่อนที่เร็วกว่าคลื่นในบริเวณ B อันนี้ครูว่าใช่เลย ถูกไหมคะ เพราะว่าเป็นไงคะ การเคลื่อนที่เร็ว นี่ไง เพราะเราเป็นไงคะ เราไปง่ายกว่า ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อสี่ค่ะ